ทำไมเราถึงไม่สามารถหา idea ใหม่ๆได้เลย สมองมนุษย์คือหนึ่งในสิ่งที่สุดยอดที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ถึงแม้เราจะไม่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับกอริลลา ไม่ใช่นักวิ่งที่ไวที่สุดเหมือนชีตา แต่เราก็มีมันสมองที่ดีที่สุด ดีมากจนความอ่อนแอทางกายภาพกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย ย้อนกลับไปในช่วงที่เรายังไม่มีเทคโนโลยีเจ๋งๆเหมือนปัจจุบันนี้ สมองเราทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมในการเก็บข้อมูลรอบตัวทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดและหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆได้ มาถึงยุคปัจจุบัน ถึงแม้อันตรายจากสิ่งแวดล้อมจะไม่ hardcore เหมือนสมัยก่อน แต่สมองเราก็ยังคงชื่นชอบการเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา เพราะว่ามันคือขนมหวานของโปรดของสมอง แล้วเราก็ดันโชคดีอยู่ในยุคที่มีเพียงโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถหาอะไรมากมายมาทำให้สมองไม่ว่างได้ง่ายๆซะด้วยสิ ปัญหาเกิดขึ้น เมื่อเราสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างง่ายมากๆ แค่หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดู แล้วก็เข้าถึงข้อมูลได้มหาศาล ตั้งแต่ข้อมูลแปลกๆ อย่างเพนกวินมีหัวเข่าหรือเปล่า จนไปถึงเรื่องทั่วไปของเพื่อนที่โพสต์ความในใจบน Facebook หรือ MV เพลงใหม่ที่เปิดตัวบน YouTube นี่ยังมีภาพของกินที่น่ากินที่สุดโดยเฉพาะตอนดึกๆใน Instagram นี่ยังไม่รวม 10 DIY Tips ที่ชอบเด้งขึ้นมาให้ดูตอนที่เราพยายามจะโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็คลิปคนขุดสระน้ำที่ขึ้นมาเป็นประจำตอนเราจะนอน แล้วเราก็ห้ามตัวเองไม่ให้ไม่ดูไม่ได้ซะด้วยสิ เมื่อเจ้าข้อมูลที่เป็นดังขนมหวานเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายสมองเราก็อดไม่ได้ที่จะไปเกาะและเพลิดเพลินไปกับมัน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันทำให้ความสามารถในการสร้างสรรค์ไม่ได้ถูกใช้งานอย่างที่มันควรจะเป็นคำถามคือทำไมมันเกิดขึ้นล่ะ การที่สมองของเราเคยชินอยู่กับการยุ่งกับข้อมูลหลายๆอย่าง เราจะสังเกตได้ว่าเราไม่สามารถที่จะรับมือกับความเบื่อได้ ทุกครั้งที่เราเบื่อ เราจะพยายามหาข้อมูลเข้าสู่สมอง ไม่ว่าจะเป็นจากโซเชียลมีเดีย เกมส์ เพลง หรือวิดีโอคลิป เมื่อสมองเราได้ข้อมูลเหล่านั้นเข้ามา มันก็จะชอบมาก ผลกระทบก็คือ สมองเราก็จะมัวยุ่งกับข้อมูลเหล่านั้น จนไม่สามารถปล่อยความคิดให้โลดแล่น ไปเจอกับการสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียว เราต้องนำความเบื่อกลับมาให้ได้ อาจจะเริ่มจากใน1วันของสัปดาห์ เราจะหยุดการใช้งานสมาร์ทโฟน และจะใช้เฉพาะในเรื่องฉุกเฉินเท่านั้น เราจะไม่เล่นเกม เราจะไม่เล่น computer รับรองได้เลยว่าสมองที่ไม่เคยชินกับการอยู่นิ่งๆแบบนี้เนี่ย จะรู้สึกเบื่อแบบสุดๆไปเลย แต่ไอ้เจ้าความเบื่อเนี่ยแหละ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยน่ารัก แต่จริงๆแล้วมันคือแขกชั้นดี ที่จะทำให้สมองของเราได้นำความคิดและจินตนาการกลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีงานวิจัยพบว่า นอกจากความเบื่อจะช่วยในเรื่องของความคิดแล้ว มันยังมีประโยชน์ในด้านอารมณ์ และลดความเครียดได้ด้วย ไปเร็วเลยทีเดียวใช่ไหมลองคิดดูว่าแค่เราเบื่อแล้วมันจะมีอะไรน่าสนใจแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น วีคนี้ เรามาเริ่มหาวันที่เบื่อกันวันไหนดี